นี่หรือที่เรียกว่านักร้อง เด้าเก่งขนาดนี้ไปนอนบนเตียงดีกว่าไหม อย่างนี้เด็กเห็นไม่ดี ล่าสุดมีชาวเน็ตค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ครูจูนนี่โตเกียวมิวสิก หลังจากนะคะโตเกียวมิวสิกเปิดวงค่ะพี่น้อง ปีที่ 2 นะคะ หลังจากนั้นนะคะที่ชาวเน็ตนะคะ มาแซะดราม่าครูเจนนี่ ทาง FC ก็บอกว่าแยกแยะเวลาสอนกับเวลาเป็นนักร้อง อาชีพทุกคนมีบทบาทแตกต่างออกไป อยู่ที่การวางตัวตามงานที่เราทำ เด็กควรดูเป็นตัวอย่างด้วยซ้ำ มีครูเก่ง บางทีเด็กมีสมองกว่าป้าข้างบ้านอีก ตอนสอนเขา มื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ ของครูเจนนี่ทำการแสดงบนเวทีโตเกียวมิวสิกค่ะ มาให้รับชมรับฟังกัน ไปชมคลิปพร้อมกัน ก่อนมาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะ
เอ้ย หมดกันมากนะ สักคนเราได้น้องกันดีเนาะ
หลังจากมีคลิปนี้ออกมาค่ะ หลายคนนะคะก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะพี่น้อง แต่บางคนนะคะที่เป็น FC โตเกียวมิวสิกค่ะ รวมไปถึง FC ครูจูนนี่นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อย่าไปว่าครูเลย เขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดทั้งสองอาชีพ ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมต้องแยกแยะนะคะ ครูจูนไม่ได้ไปเต้นแบบนี้ให้เด็กนักเรียนดู นี่มันคืองานของเขา ต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ถูกต้องด้วย สำหรับคนที่ดราม่าครูเจนนี่ เพราะบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าต้องเต้นแบบนี้เลยใช่ไหม มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า รำคาญจริง คนที่ไม่แยกแยะคำว่าหน้าที่กับอาชีพไม่ออก ไม่รู้ว่าจะเรียนให้เหนื่อยทำไม แล้วก็ไม่เคยมีครูคนไหนที่สอนศิษย์ให้ด้อยค่าคนอื่นนะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่า หน้าที่ครู วันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 15 นาฬิกา เขาก็ทำเต็มที่ ส่วนนอกเวลาครูคือหมอลำ เขาก็ทำเต็มที่ เขาทำมาหากินสุจริต หรือว่าจะให้รอกินแต่เงินเดือนครู บางครอบครัวพอใช้ไหม ครูเรียนจักปีคะ เรียนจบมากว่าจะสอบบรรจุได้ บางคนเรียนมาสอบบรรจุยังไม่ได้ก็มีเยอะ ครูจูนนี่ก็ไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ครูนะคะ ส่วนหมอลำคืออาชีพในฝันของเขา และนี่มันคืองานค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใครจะเม้นยังไงก็แล้วแต่ ส่วนตัวก็โอเคนะคะ ช่วงที่เขาสวมหัวโขนเป็นครูเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง และอีกอาชีพที่ทำก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย หรือไปทำร้ายร่างกายบุคคลอื่นแต่อย่างใด การแสดงก็คือการแสดงค่ะ ไม่ถอดเสื้อผ้าออกหมดก็ถือว่าโอเคค่ะ เขาแสดงตามบทบาท สูก็จะแม่นยากนำเพิ่นเนาะนะคะ อย่าว่าให้เขาไปทั่วหลายซุมเฒ่า อันครูบ่ดีก็มีเยอะแยะเด้อ ขี้คร้านสอนแหน่ เล่นผัวเล่นเมียกันแหน่ อันนี้เขาเฮ็ดอาชีพสุจริต อย่าไปว่าเขา มันนอกเวลาทำงานแล้วค่ะ ชีวิตของเขาเนาะ ขนาดพระยังไม่ดีเลย จะเอาอะไรมากมายกับชีวิตค่ะ เก่งทั้งวง เสื้อผ้าก็เลิศ การแต่งตัว เสื้อผ้าเลิศมากๆ ค่ะ เต้นแบบนี้ค่ะ ครูจูนนี่มันถึงจะดัง มันถึงจะปัง เอนเตอร์เทนคนดูได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ขอชื่นชม และคนที่ว่าไม่เหมาะสมตรงไหนค่ะ นี่คือการแสดงเขาต้องทำให้คนดูคนชื่นชม ชื่นชอบ ประทับใจค่ะ ใครไม่ชอบก็แล้วแต่เขาค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาทำคอนเทนต์ เขาหาเงินทำตามคำสั่งของผู้นำเขา มันไม่น่าเกลียดหรอกจ้า ครูเจนนี่เก่งมากๆ เอนเตอร์เทนเก่งค่ะ ชอบค่ะ น่ารักดี การแสดงก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ครูเจนนี่เต็มที่ทุกบทบาทการแสดงหมอลำซิ่งสุดๆ สุดยอดจ้า ข้อยมักครูจูนนี่หลาย เพิ่นว่าก็ไม่ต่างกันนะคะ เพิ่นว่าเนาะ คนเฮ็ดงานนะคะเนาะ มีแต่คนบ่มีจุดๆๆ มันคือการแสดง สูสิให้คุณครูยืนร้องเพลงอย่างเดียวติ สติค่ะ เพิ่นว่า ใดๆ แล้วก็คือการแสดงนะคะเนาะ อย่าดราม่า คนที่คอมเมนต์เชิงลบ สมองบ่มีบ่ เพิ่นว่า นั่นคือการแสดง เขาสิเล่นเพื่อเอนเตอร์เทนก็ไปว่าเขา พวกเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เฒ่าอีหลี แยกแยะเป็นบ่ยายเอ้ย แยกแยะกันด้วยนะคะ เขามีผลงานการแสดงที่ยอดเยี่ยมที่สุด ครูจูนนี่เก่งที่สุด ชอบครูจูนนี่น่ารัก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครูจูนนี่สู้ๆ นะคะ เลิศค่ะครูจูนนี่ เก่งรอบตัวสุดๆ ไปเลย งามค่ะพี่น้อง วินาทีที่เขาคือศิลปิน เขาก็ต้องแสดงให้คนดูชื่นชอบ พวกแยกแยะบ่ออกกะอย่าดราม่านะคะ ทำเต็มที่ในทุกอาชีพ และเอนเตอร์เทนทุกคนเต็มร้อยไม่หัก รักครูจูนนี่ แซวกันเข้าขากันคัก เพิ่นว่านะคะ เลิศเลิศเต็ม 10 เอาไปเลย 100 นะคะ ซึ่งนะคะ มื้อเปิดวงของค่ายโตเกียวมิวสิกคืออลังการมากเลยค่ะ ชาวเน็ต FC นะคะ พี่น้องให้คะแนนเต็ม 10 บ่หักจักคะแนน มีแต่เพิ่มให้เพิ่นว่านะคะเนาะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทีมงานอลังการมากๆ ซึ่งยุคนี้นะคะเนาะ เป็นยุคท่าเด้งกับเด้ามีแทบทุกเวทีเด้อ นักร้องหมอลำเด็กๆ ตัวน้อยๆ จำท่าพวกนี้ได้ง่ายกว่าจำหนังสืออีก หน้างานหน้าเวทีมันก็คือการแสดงนะคะเนาะ จัดไปให้เต็มที่ค่ะ โนสน โนแคร์ ทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ค่ะ เพราะที่สุดแล้วก็คือเราต้องเป็นคนหาเงินอยู่ดี ไม่ใช่พวกที่มาคอมเมนต์ไม่ดีหาเงินให้กับเราค่ะ ครูจูนนี่ แฮชแท็ก เพราะพาร์ทที่เราทำงานเป็นครูอาจารย์ เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว ทำให้เต็มที่กับทุกอาชีพค่ะ ครูจูนนี่ ชาวเน็ตแล้วกะ FC นะคะ เพิ่นกะเข้ามาให้กำลังใจครูจูนนี่นะคะ สวยเลิศเก่ง ครูจูนนี่เก่งทุกด้าน ขอชื่นชมค่ะ ซึ่งหลายๆ คนก็บอกว่าการเป็นหมอลำซิ่งก็เต้นแบบนี้ล่ะค่ะ ดีกว่าพระเป็นถึงเจ้าอาวาสยังทำศาสนาเสื่อมเลย เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดบอกเป็นตัวอย่างบ่ดีให้เด็กน้อยมาคอมเมนต์ จะสอนให้พ่อแม่เด็กรู้จักลูกเองนะคะ พี่น้อง เพิ่นสิสอนเอง เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องมาดราม่าครูจูนนี่เด้อ ใดๆ แล้วนะคะ ครูจูนนี่นะคะ ก็เป็นอาชีพของเขา เขาทำหน้าที่ได้ดี เป็นการเอนเตอร์เทนนะคะ FC เด้อ ซึ่งนอกเวลาทำงานแล้ว เพิ่นมีสิทธิ์เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนเขามีสิทธิ์ให้ตัวเอง ส่วนคนติก็ติไป แต่เจ้าสิให้เพิ่นฟ้อนงามๆ ใส่เพลงมันๆ ติ คือพวกเจ้าติ คนเฒ่าเด้นั่น เว้าพื้นเพิ่นคักเนาะ นะคะ พี่น้อง ใดๆ กะอย่าดราม่านะคะเนาะ กะได้นำข่าวสารมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาสู่กันฟังได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ